เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขายังไม่เริ่มเลย
อ่า
ยังไม่ได้เริ่มถามสักคำเดียวพูดไปเรื่องของจริง
ให้ให้ให้เขาถามเถอะ
มันจะถามซะแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ลองอยากฝึกงานกับ
ให้เขาถาม
เออ
พี่โซบ้าง
อ่า
เอาก็
อ่ะงั้นเธอเป็นนัก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้าอู่ยืนยัน
ข่าวไปเริ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วว่าปีหน้าไม่รับค่าตัวเล่นฟรีรักช่องวัน
เอออ่ะ วันนี้ให้ต้าห์อู๋สัมภาษณ์มาเริ่ม
อ่ะเดี๋ยวปีหน้าเรามีเป็นยังไงบ้างแจมฟิล์ม
เป็น <laughs> มีเป็นยังไงบ้างแจมมี
แจมฟิล์มแจมฟิล์ม
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ใช่เหรอ
เอาใหม่ดิใหม่ดิเอาไปเอาคำถามใหม่
ถูกต้องเก่งมากเก่งมาก
อ่ะปีหน้าเรามีผลงานอะไรบ้างอะไรเงี้ยให้แบบคนดูติดตามหน่อยลองคุยหน่อยได้ไหมครับ
เออทำได้ดีนะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้ได้
ครับ
ก็
เอาจริงเหรอ
ให้พี่เขาถามดีกว่า
<laughs> เหมือนจริงจังมากเลย
เออให้พี่เขาถามดีกว่า
เราเราไม่เลียวกันพี่เขา
เออ
research มาแล้ว
อ่ะถามแฟนมีที่ผ่านมาไอ้สี่คน
ครับครับ
ครับผม
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
โอ้สนุกสนุกเนาะเป็นครั้งแรกของพวกเราที่ได้ร่วมได้ร่วมงานกันด้วยทั้งคู่น้องแล้วก็คู่ของพี่ผมอ่าทางผมกับพี่ฟิล์มนะครับก็สนุกเลยแล้วโชว์นั้นคือโอ้จัดเต็มกันแบบ
ก็สนุกครับ ได้ร่วมงานกัน
ใช
สุดๆจ่ริงๆไม่คิดว่า จะจะหนักหน่วงขนาดนั้นเหมือนกันที่ที่ที่เราเล่นกันบนเวทีเนาะ
ใช่ ใช่ แล้วก็รู้สึกสนุกเพราะว่ามันมีทั้งส่วนของเกม แล้วก็โชว์ที่พวกเราทั้งสี่คนตั้งใจออกไปโชว์ให้กับแฟนๆได้ดูกันครับ
ใช่ ใช่ฮะ
อืม
อืมจริง
พอได้มาเจอกันสี่คนมันมันสนุกหรือมันกลัวหรือมันตื่นเต้นหรือมัน
หรือมันเป็นอย่างที่เราคิดไว้ไหม
ไม่ไม่ไม่
เออ
มัน
ได้คิดรูปแบบอย่างนี้ไว้เลย
อารมณ์มันเป็นยังไง
อ่า
คือตอนแรกก็คิดว่าอ๋อขึ้นไปร้องเพลงด้วยกันนี่ก็จอยๆกันเรื่อง
เออ
เออ
เพลงไปเอาไปเอามาอ่ะไปทางแกล้งกันซะงั้น
ใช่
เออก็เลยอ่ะสนุกไปอีกแบบหนึ่งแฟนๆก็ชอบกันครับ
อ่ะ
ครับผม
ใครเออ
ไม่งั้นแจมแจมฟิล์มรู้สึกไงว่าต้าอู่ออฟโรดเขาเป็นเหมือนที่เราคิดไว้ไหม
โอ้ยเขาร้ายฮะ
อุ้ย
คนนี้เขาร้าย
เป็นยิ่งกว่าที่เราคิดไว้
เอ
อธิอธิบายขยายอ่ะคิดว่าเขาไม่อยู่ตรงนี้
อ
คือเขารักกันมากกว่าที่เราคิดอีกครับ
เออ
อุ้ย
อ่ะ
ฮะ
เออแล้วแล้วฟิล์มดูสไตล์โดนแกล้งที่สุดเลย
ถ้าไม่มีไมค์ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
เราดูโดนแกล้งไหม
ไม่ผมผมผมสู้เขาไม่ไหว
ไม่จริง
อุ้ยแต่
ไม่
ไงครับ
อย่าร้องไห้ได้ไหม
จริงครับ
อุ้ยอย่า
ๆไม่
ไม่จริง
ร้องไห้อุ้ยแต่ไปแล้ว
ไม่จริงครับ
ไม่จริงครับเขาเนี่ยตัวแกล้งเลยครับ
นี่ไง ว่า
อ่ะพี่ฟิล์มพูดเขาร้ายยังไงเมื่อกี้ที่เราบอก
เออเออ
เออ
เออร้ายไงพี่
เขาจะชอบแกล้งเรา
อืม
เราก็แบบ สู้เขาไม่ไหวเลยพยายาม
ครับ
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มช่วยดูหน้าต้าอู่ด้วยเหมือนจะเอาคืนนะทุกดอกแล้วอ่ะ
แล้วแต่เขาสองคน
โอ้ยพี่สมแล้วกับ
เขาเก็บข้อมูล
เออ
ที่ได้รางวัลการแสดงมาสุดยอด
ใช่
เออ
เก่งมาก
ผมว่าแล้วว่า
เออเพิ่งได้มาด้วยเพิ่งได้มา
เก่งมาก
เห็นไหมเนี่ยคือเป็นอย่างนี้แหละเนี่ย
ด้วย
เห็นไหม
อย่างนี้แหละเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
พี่บอย
เออเอามา
ผม ผมก็ไม่รู้ว่าผม
เออรุ่นน้องรุ่นน้อง
ผมไม่รู้ผมจะเชื่อไงเพราะว่าเวลาแบบผู้ใหญ่บอกก็บอกว่าให้ดูการแสดงพี่ฟิล์มเอาไว้
เออ
ผมก็ไม่รู้ว่าแบบเอ้ยอันนี้ method หรือเปล่าหรือว่าตอนนี้ยังไง
เออ
เอาแสดงว่าเมื่อวานรางวัลที่พี่ฟิล์มได้ก็คือ
โอ้โอ้
อะ
เวลาเล่นเวลาเล่นนี่คือเล่นดีขนาดนี้ปะ
เออ
ไม่
ครับไม่
ผมไม่ได้การแสดงเลยเนี่ย
เออ
ผมโดนพี่ฟิล์มรังแกทั้ง
อ๋อ
เฮ้ยร้องไห้แล้วเออ
นั้นเลย
เราผ่าน topic นี้ได้ไหมครับ
โอเคครับ
แต่ว่าเราดูเป็นคนเป็นตัวต้นเรื่องในในในการกลั่นแกล้งทุกคน
เออ
มันเป็นการ entertain แฟนคลับครับเพราะว่าแบบว่าจริงๆตั้งแต่เรารู้ว่าแบบว่าเป็นของทททจัดอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราเราก็อยากแบบ
อ่า เออ
impress ทุกคนเลยที่มาวันนั้นเพราะเราเรารู้เลยว่าแบบมีทั้งคนที่เป็นแฟนคลับเราด้วย
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็มีคนที่แบบเจอพวกเราครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรต่างๆบนเวทีเนี่ยพวกเรายิ่งแม้แต่โชว์พวกเราเองก็ตั้งใจมากๆ
อืม อืม
ครับ
ใช่ฮะ
เออแล้วรู้สึกว่าบนเวทีวันนั้นอ่ะเรามีความสุขกับแฟนคลับมากๆ
ใช่ครับ
อ่า
อืม
ด้วยความที่เราได้ร่วมงานกับรุ่นพี่รุ่นพี่เป็นยังไงบ้าง
เอ้ย
ครับทำงานกับ
อ่า
เราอะถาม
รุ่นพี่เหรอครับ
เออ
แสบมากๆครับ แต่มาก
ใครใคร หมายถึงแสบแสบหู
ไม่ใช่แบบสนุกกันมากๆจะพูดว่าสนุกกันมากๆรู้สึกว่าเป็นการเล่นเกมบน
อ๋อ
ไม่แอบเนาะ
เวที เป็นการเล่นเกมบนเวทีแล้วแบบสนุกแบบเหมือนเราได้แกล้งกัน entertain กัน แล้วก็ได้ perform ร่วมกันไม่จะแอบอะไรเราชมเรา
เออ
ฟัง
ชม
อ๋อก็บอกว่าแสบแล้ว
ฟังฟังอยู่ฟังอยู่
เออแล้วพี่นี่มีมีเรื่องหลัง stage มาเล่าให้ฟังคือ
อ่ะยังไงยังไง
อะไรฮะ
พี่ฟิล์มอ่ะเขารักน้องมากเขาเอา
เออ
ครับ
เก้าอี้มา แล้วเขาไม่ได้นอนเลยเขาให้น้องไปหลับ
ซึ่งคนที่หลับคือ
คนที่หลับคือ
คือ
พี่อู๋ไม่ใช่
คุณครับ
ใช่ครับ คือเขาเป็นพี่แบบว่าคือเอามาแล้วก็ให้น้องนอนไปเลยแบบพอผมบอกว่าพี่ฟิล์มนอนไหมพี่บอกเออนอนไปเลยนอนไปเลย คือเขาแบบเป็น big brother มากๆเลยครับ
เออ อุ้ยเขาเป็นคนดีเนาะ
เป็นคนดีมากๆเออ
เขาเป็นมุมที่จริงๆเขามีมุมที่น่ารักพี่แจมพี่ฟิล์มจริงเขาก็สอนเราสองคนด้วยในมุมที่
โอ้ยพูดดี
อันนี้เรื่องจริงไง
เออเรื่องจริงเรื่องจริง
เรื่องจริงขอ
แป๊บนึงให้
แต่ถ้าแกเปิด
ชื่นชม
เขาพูดก่อนให้เขาพูดก่อน
ไปอย่างงี้เออ
เรื่องจริง
เราก็เออออกตัว
เรื่องจริงขอชื่นชมคือในใน
เออ
ลุ้นทุกคำ
หลาย ๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเรานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบเห็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่แบบเขาทำงานมาเยอะกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
รู้สึกว่าเออมันน่ารักในการที่เขาสอนเราวางตัวอะไรต่างๆ
เออ
แต่
ครับ
แต่อะไรฮะ
แต่อะไรครับ
แต่
มันดีอยู่แล้วนะฮะเมื่อกี้จริงมันดีอยู่แล้ว
แล้วมันมันดีอยู่แล้ว
แหม
เมื่อกี้อุตส่าห์ว่ากะจะจบปิดแบบสวยๆ
เอ
เออ
อ่ะถ้า
อ
เออ
ถ้าเขาบอกว่าพี่น่ารักแล้วน้องน่ารักยังไงบ้าง
น้องน่ารัก
เออ
โอ้น่ารักมาก
ครับน้องเป็นคนตั้งใจทำงานมาก
ใช่
ตอน sound check ก็คือ
ก็
sound check แบบทุ่มสุดตัวจริงๆ
อืม
ครับ
ครับ ก็คือกินเวลาพี่ด้วย
เฮ้ยเราซ้อมไปก่อนเราซ้อมไปก่อน
เออ
อ๋อ โทษโทษ
ผมมา
เอาเรา
ไม่
ทีหลังผมมา
ซ้อมไปก่อน
เขาเขาตั้งใจซ้อมครับ
ทีหลัง
แล้วเขาก็ทำการบ้านเยอะ
เออ
ครับ
ก็คือเวลาโชว์รวมก็ได้น้องๆช่วยเยอะมาก อันนี้พูดจริง
ใช่
ครับ
อืม
คือจำท่าอะไรไม่ได้ก็เนี่ยดูข้างหน้าเลย
ๆน้องๆก็จะแบบ เขาก็จะบอกว่า พี่ๆเดี๋ยวพี่ลงไปข้างหลังแต่ ผมมันจะไปข้างหน้าหน่อยพี่ก็คอยแอบดูแล้วกันอะไร
อื
เพราะว่าน้องเขาแบบเป็น
ม
เป็นศิลปิน
เป็นไอ้นี่มาก่อนเต้นเก่งมาก่อน
อืม เต้นเต้นเก่ง
เออ
เนาะ
เช่นเช่นเดียวกันครับเวลาพวกเราต้องไปเรียนการแสดงเราก็จะต้องเป็นแบบเป็น
เออ
เออ
เป็นบทของพี่เขาสองคนนี้ต้องไป
ด
เออี
ต้องไปเดินชมพระจันทร์อะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยมันก็
เออ
เราก็รู้สึกว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นต้นแบบ
อ่า
เอ อ
ใช่ครับ
ชอบชอบ
ช่วงอวยช่วงอวยจริง
นางพญางูขาว
อะไรวะ
ช่วงอวย
เดี๋ยวพอพอเถอะ
ตอนจบอาจจะไม่ได้เป็นแบบในเรื่องก็ได้นะครับ
เออเออ
ใช่ไหมนางพญางูขาว
ใช่ไหม
เฮ้ยอะไร
เ
ที่ร้านขายของชำอ่ะ
เฮ้ย นี่เขาไปดูมาจริงๆเนี่ย
ออ
เออ
อย่างอย่างที่
ร้านแล้วแล้วร้านขาย
เออ
ผ่านมามันมันร้องมากกว่าพูดหรือมันพูดมากกว่าร้อง
ของชำอ่ะ
ไป
ก็ทั้งสองอย่างเลยครับ
เออ
ทุกอย่างมันเกินมันเกินกว่าในสคริปต์ครับ
อ่ะทุกคนเนี่ยแค่ให้ภาพมันเล่าเรื่องแค่อยู่ตรงเนี้ยสัมภาษณ์กันตรงเนี้ยสี่คนอ่ะ
อืม
ยังวุ่นวายขนาดนี้แล้วไปดูในคอนเสิร์ตวันนั้นอ่ะมันมันจะสนุกขนาดไหน
วุ่นวายขนาดนี้ด้วย
อืม
ใช่ครับ
จะมีโปรเจกต์ร่วมกันอีกไหมคะทั้งสี่คน
โอ
ก็ถ้ามี
้
ก็
โอกาส
ถ้ามีโอกาสครับ
ครับ
ก็ยินดียินดีที่จะร่วมงานกัน
อือฮึ
ยินดีไหมครับ
ยินดีไหมครับ
ยินดีครับ
ดี
ยินดีไหม
ยินดี
ครับโอ้
โอ้ย
ผมรู้สึกว่า
ที่สุดเลย
พี่พี่พี่สองคนขออนุญาตร่วมงานกับน้องๆนะ
โอ้ย
ได้เลยครับพี่
ครับ
ไม่ผมจริงผมต้องบอกว่าผมต้องฝากเนื้อฝากตัวกับบ้านคุณแจบุญฟิล์มเพราะว่า
เออ เออ
ในบรรยากาศบรรยากาศวันนั้นมันสนุกมากคือปกติเนี่ยเวลาเราไปสองคนเนี่ยมันก็สนุกแล้วใช่ไหม
ครับ
อืม
เออ
แต่ผมรู้สึกว่าวันนั้นพอมันเป็นสี่คนอ่ะแล้วเหมือนแบบทุกคนได้รับแบบว่าความรักจากแม้แต่คนที่ไม่รู้จักพวกเราไง
อืม
อืม
เราเขาก็ได้รับความรักจากเราคนที่ไม่รู้จักแบบแบบยังไม่รู้จักพวกพี่เขาก็ได้รับจากความรักจากพวกพี่ผมรู้สึกว่าพอมันมันอยู่ด้วยกันสี่คนอ่ะมันสนุกถ้ามีโอกาสก็น่าทำ
อืม ครับ
อ่า
ใช
น่าทำน่าทำครับ
่
ใช่
ซีรีส์สักเรื่องเนาะทั้งสี่
เออ
อะไรก็ได้นะจริงๆแบบจะเป็นแบบเหมือนเดิมเป็นแฟนมีตก็ได้หรือว่าเป็นการแสดงด้วยกันก็ได้ก็น่าสนุกหมดเลย
เออ เออ
ครับ
ครับ
เออ
อย่างพอแฟนมีมันจบมันก็เกิดดราม่าขึ้นตรงนี้เราจะอธิบายเอ้ยหมายถึงว่าเราจะชี้แจงยังไงบ้าง
ครับ อ๋อก็จริง
อืม
ๆ เป็นเป็นเรื่องของทางผู้จัดครับกับทางกับทางช่องครับก็ได้เคลียร์ปัญหากันไปจบเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ในส่วนนี้ครับ
อืมอย่างแฟนคลับบางคนเขารู้สึกแบบว่าเสียใจอะไรเงี้ยเราอยากจะให้กำลังใจหรือว่าบอกยังไงเขาบ้าง
อ่าจริง ๆ พวกเราทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับแฟนคลับทุกคนเนาะถ้าถ้าใครติดตามโซเชียลของพวกเราก็จะเห็นอยู่แล้วว่า
ครับ
เราเราเราเองก็รู้สึกเสียใจที่เกิดเกิดเกิด
เข้าใจ
ครับ
ปัญหานี้ขึ้นแล้วพวกเราอ่ะก็ได้ให้กำลังใจแฟนคลับทุกคนอยู่แล้ว ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ที่เจอปัญหานะครับ ยังไงเราก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน แล้วก็อยู่ข้างๆทุกคนแล้วกันนะครับ
จริงๆก่อนอื่นต้องบอกว่าเราเราเสียใจมากเพราะว่าในในส่วนบางบางส่วนแล้วมันนอกเหนือความในในการความควบคุมของเราอะไรอย่างเงี้ยจริงๆพวกเราสี่คนนั่งนั่งนั่งกันอยู่ยาวแล้วเป็นห่วงเป็นห่วงมากๆคือ
ครับ
อืม
ทุกคนแบบเป็นห่วงแบบเป็นห่วงสุดๆเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นการจัดการระหว่างผู้จัดกับทางช่องอย่างที่บอกไปนะครับ
ครับ
ใช่
ก็ยังไงเราก็อยากจะบอกแฟนคลับทุกคนว่าเรารักทุกคนอย่างใจจริงๆแล้วเราก็เป็นห่วงจริงๆด้วย
ครับ
ยังไงก็ถ้าใครแบบว่าได้รับผลกระทบยังไงนะครับผมก็เราอ่านอ่านตาม
ครับผม
repeat อยู่เสมอตอนนั้นเราดูอยู่ตลอดครับแล้วก็จะบอกว่ารักจริงๆรักและเป็น
เราดูอยู่ตลอดเราดูอยู่ตลอดครับ
ครับ
ห่วง
ครับผม
อืมแต่ยืนยันว่าสี่คนจะมีอีก หมายถึงว่าในอนาคต
ถ้ามี
อ๋อ
ถ้ามี
ถ้ามี
โอกาส
ถ้ามี
โอกาส
โอกาสครับ
โอกาส
ถ้ามีโอกาส
ถ้ามีโอกาสครับ
ก็เรียกใช้พวกเราได้
ได้ครับ
ได้ครับ
<laughs> ขายงานอีกแล้วกูงง
เออ
ใช่ครับ
เออเอออ่ะเราสองคนคุณชายจะกลับมา on air แล้วเราฝาก
ก็ตอนนี้มีทั้งเอ่อเพิ่ง on air จบไปที่ญี่ปุ่นด้วยเนาะก็เมื่อกี้แฟนๆก็เมื่อกี้ไปพวกเราไป fan meet มาก็โอ้โหกระแสตอบรับดีมากแล้วก็จะกลับมา on air ที่เอ่อที่ไทยอีกเฮ้ยรู้สึกว่า
ใช่ครับ
on air ไปแล้วนะ
เริ่ม on ไปแล้วเริ่ม
กลับมา on on air ไปแล้วเพราะย่าผมเปิดดูอยู่เหมือนกัน
on ไปแล้ว
อ่า
ผมก็ไปย้อนดูเหมือนกัน
การไม่ได้ดูในวันดีใช่ไหม rerun
ดูด้วยครับในวันดีด้วยแต่ว่าย่าจะถนัดดูในทีวีมากกว่าจริงๆก็อยากให้ดูกันสดๆในทีวีเลยนะครับก็สามารถติดตามได้นะครับตอนนี้คุณชายกลับมา on อีกรอบแล้วนะครับ
ทุก
ฮะ
ทุกวัน
วันอะไรนะ
คุณพฤหัส
พุธพฤหัสนะครับผมเวลาอะไรนะพี่
เวลา
เท่าไหร่วะ
ทุกวันพุธพฤหัสนะครับสองทุ่มยี่สิบทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
เออขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
insert ค่ะ
เย้
อ่า insert ค่ะ